สวัสดีนัน้องทั้ง1 0คนด้วยนะครับสวัสดีฮะสวัสดีครับบคุณด้วยนะครับเฮ้ยเราไม่เจอกันนานมากนะนานพี่โอ้นก็บอกเองครับสักประมาณแบบ24ชั่วโมงเห็นจะได้ผมก็ไม่เจอพี่นานอ๋อเมื่อวานไม่เจออารันใช่ใช่เลฮะเอาลาก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะครับเชิญเลยฮะเ e v e n e i g because you i r s h i n e สวัสดีครับคูรบส start o fire ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการแนะนำตัวที่มันจะแตกต่างออกไปจากทุกครั้งใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นซันออฟฟายไลน์ไปแล้วใช่ครับเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าร่วมงานกับไฟลไลน์มาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับจนปีนี้เนี่ยพ่วงตำแหน่งมาด้วยไม่ธรรมดาเลยนะฮะซันออฟฟายไลน์รู้สึกไงกันบ้างครับ12คนนี้ใครที่ต้องบอกว่ามีทีมีทีมแม่เยอะสุดฮอตสุดให้คนนั้นตอบรู้สึกไงบ้าง ผมว่าอาจจะเป็นผมก็ได้เพราะว่าผมนี่รักมันมี่ที่สุดอัลลอบเลยเฮ้ยผมขอไัดภูนิดนึงผมว่าอาจจะไม่ใช่ภูเพราะว่าคนที่มีหมมี่เยอะที่สุดนะครับอยู่ข้างๆผมนี่จริงหรือเปล่าเนี่ยเออหลังมเอออยู่แล้วผมคิดว่ามีเยอะทุกคนนะครับในวงเราใช่ไหมครับใช่ครับผมใครใครใครเป็นหมมี่เออบ้างครับ เชื่อเราคนเยอะจริงนะให้เอพูดดีกว่าได้เลยครับั้ผมก็อยากพูดก่อนนะครับว่าพวกเราก็ได้เป็นสฟนดอร์ไลไลน์มาประมาณปีกว่าแล้วนะครับใช่ไหมอ่าฮะแต่ว่าพวกเราก็ได้ร่วมงานกับไฟล์ไลน์มานานมากพวกเราแบบว่าร่วมงานจนพวกเราสามารถจาคุณสมบัติยากได้จนขึ้นใจเลยนะครับแล้วพอพวกเราได้ยินคำว่าดอร์ไฟล์ไลน์พวกเรารู้สึกว่าเข้ากับพวกเรามากเลยนะครับเพราะพวกเราก็มีทีมมีเยอะทกคนเลยนะครับเอ๋อะไรทีมมีเสียงมากแล้วทีมมี นี่นะครเชื่อแล้วว่าคนนี้มีเยอะสุดจริงๆนะฮะแต่ยังไงเนี่ยช่วยบอกไม่มีทุกช่วงวัยหน่อยละกันเพราะว่าจะเห็นว่าอาจจะมีหลากหลายวัยพระบท้ามันไปในวันนี้นะฮะว่า,าไฟไลท์ครับพี่เนี่ยสักคู่รับเนี่ยมันดียังไงครับผมใครดีฮะผมเองครับอ่ะมาเลยนี่คือผมต้องบอกกันเลยว่าอย่างที่พี่เออญี่ปุ่นบอกเลยครับผมว่าไฟไลท์เนี่ยสักคู่รับคือผมยกตัวอย่างให้มาใง่ายเลยคือปกติเนี่ย มันมันคู่กันอยู่แล้วทั้งซักกับปรับก็คือว่าซักผ้ากับปรับผ้านุ่มครับตามเป็นสิ่งของคู่กันเหมือนเวลาพวกเราบัสเนี่ยเจอพี่แอ๊ดก็คู่กันเหมือนกันนี่โอ้โหเป็นคู่กันเป็นคู่กันเป็นคู่กันจะมาได้ไหมนะซึ่งแบบว่าเวลาเราซักผ้าเสร็จเนี่ยมันได้กลิ่นที่หอมแล้วแล้วมันก็นุ่มแล้วนะแต่พอถ้าเราอยากได้ความนุ่มอีกเนี่ยเราก็ใช้ปรับผ้านุ่มด้วยอ่าไอตัวผมเนี่ยผมชอบเอ่อคริสตัลคริสตัลไบรท์กับดรีมมิ่งคริสต a l นี่งงนีชื่ออะไรผมแอบมาบอกก่อนมันดียังไงฮะมันดียังไงมันดียังไงใช่ไหมครับเอผมต้องถามสุดหล่อน้องจังทีครับผมโอ้โหโยนเลยนะโยนเลยโยนให้ผมอย่างนี้เลยเนี่ยเออคือ crystal white เนี่ยมันใช้สำหรับซักเสื้อผ้าขาวไงแบบว่าพวกแบบชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบซักแล้วมันจะไบ i g h ก็เพิ่งใส่ไปนี้ล่าสุดอ่ะเอ้ยทีนี้สิใช่หรือเปล่าที่ที่ไปถ่ายอะไรในวง movie อ่ะครับผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ผมจะมาบอกอเฮ้ยเขาให้ผมพูดถึงน้ำยาทันธุน่ยไงแวแวให้ผ <_ d ata> มได้จะบอกว่าคืออย่างที่พี่ไทยบอกว่าเราใช้ซักไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้น้ำยาแบบพน,นุ่มด้วยคุณเคยซักให้พี่อาดูนนะคุณจำได้ไหมผมเคยซักผ้าบ่อยมากชีวิตนี้ผมเป็นคนซักผ้าเก่งมากครับก็อยู่กับผมรับรองมีคนซักผ้าให้แน่นอนอโอ้โหขายฟองขนาดนี้แล้วคนอื่นจะอยู่ยังไงฮะเนี่ยขาผมนะขบผมผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่าผมในปกติเป็นคนเหนื่อยเยอะมากก็คือเป็นถังหูรูดี่แบบทุกคนเรียกกันแล้วผมก็แบบก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่เวลาตัวเปียกถึงจะรู้ว่าหล่อนะแต่ว่าท่านหมายถึงว่าถึงจะรู้ว่าเวลาเวลาแบบเหนื่อยแต่มันหล่อไงแต่ว่าบางทีมันเลือดกินอับอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าพอมาอยู่กับไฟไลน์มันทำให้ผมมั่นใจขึ้นเออเวลาผมเต้นอะไรเงี้ยผมก็แบบขยับได้แบบมั่นใจเพราะว่าอแล้วคือมันนุ่มเลยไงเวลาผมเหยับคุณก็คล้องเข่าคล้องไว หอมจริงไม่ใช่เรามาหอมได้นะครับเอ,อ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ต้องให้ใครหอมมาทีนี้คุณเรียนหรือไฟลายรับหอมคูดมาขนาดนี้แล้วนะผมพี่ปุณก็ต,ต,ต้องรอบ้างแล้วแหละ,ะ,ะแน่นอนอยู่แล้วและโดยเฉพาะทุกคนเนี่ยใช้ไฟลายครับเป็นเด็อยู่แล้วใช่ไหมฮะครับทุกคนนะันะเพราะว่ากลิ่นหอมมันแบบเอาจริงอยากให้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้กลิ่นหอมแบบนี้นะฮะแล้วเขาบอกว่ายิ่งขยับยิ่งหอมเลยนะไหนลองขยับกันหน่อยสิลองขยับลองขยับกัหน่อยเออ ขยับเลยความหอมมันจะโ้งท่วมไปหมดเลยเออ,อนี่<ห>นะฮะยิ่งขยับยิ่งหอมด้วยนะครับเอาละวันนี้พูดคุยกันพอประมาณแต่ว่าบาสมาเจอกันทั้งทีนะครับเรามีเกมมาให้เล่นกันด้วยอ่ะ<ห>ทุกคนพร้อมจะเล่นเกมกับพี่ไหมครับในวันนี้พร้อมนะพร้อมนะโอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วนะครับผม<ห>เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่เราต้องเริ่มจากการแบ่งทีมก่อน เอ,อวันนี้เราจะมี2ทีมนะครับเราจะมี2ทีมกติกา,กกาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากวันนี้มาร์คคริสไม่มาจะมีทีมหนึ่งมี6คนแล้วทีมหนึ่งจะมี5คนนะฮะไม่รู้ว่าจะมีข้อเสียเรียบได้เพียบอ,อยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ว่ากติาก,กาในการแบ่งทีมง่ายมากเดี๋ยวดูบนจอเลยบนจอนะฮะจะมีขึ้นไอเทมมาทั้งหมด12อ,อันสิบสองอ,อันนะครับจะเป็นอันเซอ์เรีเป็นเสื้อผ้าเป็นหมวกต่างๆนานา เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มๆแต่ละคนนะฮะพิกมาหนึ่งไอเทมว่าเราชอบแบบไหนแต่ว่าเราต้องให้เลือกแบบยีงไงล่ะจะโหลเลยดีกว่าเราจะแรนด้อมเลยให้แรนดอมอ่าหันมาเลยครับหันมาด้านนี้โอหันมาด้านนี้โอเคจับแล้วส่งต่อไปเลยก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับจับแล้วส่งต่อไปเลยอ่ะส่งส่งเดี๋ยวเเราจะส่งไปต่อหรือส่งต่อเราส่งโหลต่อเราส่งโหลต่ออ่ะส่งโหลต่อไปให้หน่อยอ่าเออจับแล้วส่งต่อไปเลยนะฮะ แต่ก็ส่งต่อไปให้ครบเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราจะแบ่งกันยังไงนะครับผมคนสุดท้ายไทยครับเราโอ้โหงานเราเลยไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกเลยเพื่อเลือกให้เรียบร้อยให้ผมเหลืออยู่อันนึงนี่เหลือฮะอ่าโอเคครับแล้วนะครับเดี๋ยวทีมงานเก็บโหลดได้เลยนะครับผมจะเล่นมพีิมาโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้วทุกคนอย่าเพิ่งเปิดดูนะอย่าเพิ่งเปิดดูอย่าเพิ่งเปิดดูอย่าเพิ่งเปิดดูนะบอกช้าไปหน่อยอ่ะบอกช้าไปนะเปิดดูแล้วหรอเปิดอ่ะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะแบ่งทีมนะครับด้วยไอเทมต่างๆที่น Lang ้องๆเลือกมาว่าอยู่เซตไหนขึ้นมาเลยครับผมขอดูหน่อยเซต A กับเซต B นี่<อ>ดูเลยว่าผมแต่ละคนนะฮะอยู่เซตไหนทีม A หรือว่าทีมบีก้อยมือกำลังชี้งั้นเงินให้ A ใครอยู่ตรงไหนเอะอ,อย่างนี้ทีม A อยู่ฝั่งพี่ครับทีม A มาอยู่ฝั่งนี้ะทีม B มีไปอีกฝั่งหนึ่งนะทีม B อยู่ฝั่งนู้นอยู่บีมือกึ้นเลยมีปะอ๋ออ่าเฮ้ยไหนดูสิ น้าตาทีเอหน้าตาดูขอบมากหนะ้าตาทีเอนะครับอันนี้มีห้าคนด้วยทีเอมีพี่ญี่ปุ่นด้วยอีกคนนึงเอ้ย <ผม S 1> พี่ต้องเป็นกรรมการเนยอ๋อโอเคโอเคพี่กิเป็นกรรมการฝั่งนั้นมีหกคนใช่ไหมฮะหกคนโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขยับลงมานิดหนึ่งขยับลงมานิดหนึ่งนะฮะขยับลงมาหน่อยให้ทีมง,งานจาัดเตรียมสถานที่วันนี้เนี่ยเราเสกอารีนาขึ้นมาบนเวทีไปแล้วครับวินัยสองเราเลยนะฮะโอ้โหแต่เดี๋ยวเรามาขานชื่อกันหน่อยนะฮะ ทีม A มีใครบ้างคนแรกเอเอเอครับเอเอนะครับผมเอเจโนครับเจโนครับพีมวันสุครับทีมวันสุจากทีครับผมจางทีไทยครับผมไทยนะครับและนี่คือสมาชิกของทีม A ไหนใครชื่อทีม A เสียมาเลยโอ้โหโอ้โหเอ้าทีม B ทีม B ทีม B มีใครบ้างครับถ่ายชื่อได้เลยผมพุทธชัยครับเป็นเสื้อโอ้คนต่อไป ผมฮารครับผมเป็นแว่นกันแดดครับฮาร์ดเป็นกันแดดผมคอพเปอร์ครับเป็นกางเกงนะครับโอเคเอ่อเน็กครับเป็นแตกครับผมองครับแตกรองครับแตะผมขุนพลครับเป็นหมวกแล้วก็เป็นซันออลไฟไลน์ด้วยผว้าวโอ้โหอะไรครับผมเป็นออร์เรนจ์จูสซัมโซ่ครับ้มส้มเป็นน้ำส้มแม่เท่ากับไม่แปลในที่เหงื่อตกกันแล้วเมื่อกี้ ฟังไม่ค่อยออกแปลว่าอะไรอ่ะโอเคแล้วนี่คือโฉมหน้าของทีม A แล้วก็ทีมบีแต่ทีม A ทีม A, ม A. เรามี5คนเนี่ยน้อยเขาคนหนึ่งนะเราอยากจะขิงเขาก่อนไหมคือเาอาที่บอกว่าชั่วตามันกำหนดถูกแล้วว่าที่เรามี5คนเพราะถ้าเรามี6คนเนี่ยคือมันมันจะไม่ต้องแข่งเลยมันชนะขาดลอยอ๋อน้อยแต่มากน้อยใหญ่มาก เรียกอะไรโอ้โหซัอฟไฟไลน์สันออฟไฟเนี่ไงน้อยแต่มากเรียกแต่โก้โอ้โหซันอฟไฟไลน์เออนี่กำลัเล่นไปเรื่อยๆมี5คนเรียกว่าต่อให้เขาก่อนนะโอเคทีมบีทีมบีว่ายังไงดีฮะเขาโอ้โหรับมาขนาดนี้อ่ะคือเรื่องจำนวนเนี่ยอาจจะได้เปรียบแต่คุณดูนะทีมผมเนี่ยมีคุณพลนะแต่ผมเกี่ยวอะไรเขา เขาเรียกว่ามีตัวโชคตัวดวงเนาะดวงดีใช่ไหมฮะดวงเขาอยู่ทีมไหนเนี่ยขึ้นชื่อตลอดชื่อว่าดีจัดเลยนะฮะแพ้ตลอดแต่รอบนี้เนี่ยเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ครับอ่าใช่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เราบรองวาชนาแน่นอนนะชนะแน่นอนโอเคขอให้ทั้งสองทีมโชคดีนะครับเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้มีชื่อว่าลูกจ๋ารู้ใจมีกี่โมงอ่าีชื่อเกมของเรา กมมาขนาดนี้นะฮะแน่นอนว่าทั้งบัสแล้วก็บีอาร์เนี่ยจะมาเล่นเกมด้วยกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้บอกเลยว่ากติกาไม่ยากนะฮะเกมนี้กติกาทั้ง2ทีมนะครับต้องภายใจบีอาร์ว่าถ้าเกิดเป็นบีอาร์เนี่ยจะเลือกคำตอบไหนซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสถานการณ์ขึ้นมาบนจอนะครับ1สถานการณ์จะมีช้อยให้แต่ละสถานการณ์เนี่ยสามช้อยน้องๆแต่ละทีมนะครับต้องเลือกว่า B ีอาร์เนี่ย จะเลือกคําตอบไหนเออคือปกติเนี่ยมัมมีมีทั้งหลายต้องเรียกว่าเดาใจบัสนะแต่วันนี้บัสต้องเดาใจบีอาร์สให้ถูกดิ่งเอครับดิ่งเออะไรนะดิ่งเอดิ่งเอเลยดิ่งเออันนี้สูตรเวลาคุณไปสอบมั้เนี่ยใช่เอออันนี้คุณไม่ได้ไปการล็อบบี้อะไรใช่ไหมเนี่ยไม่มีครับไม่มีการล็อบบี้นะอ่าโอเคซึ่งซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดเลือกแล้วเนี่ยให้น้องๆบัสนะครับเขียนคําตอบข้อไหนลงบนไว้บอร์ดได้เลยแล้วอย่าเพิ่งโชว์ให้บีอาร์สเห็นนะ เขยนเสร็จปั๊บเราเก็บไปก่อนห้ามโชว<บ>์ห้ามโกงนะฮะโอเคห้ามโกงนะวันนี้มีการโกงกิดขึ้นแล้วเบีสข้างล่างเดี๋ยวเราจะมี QR code ขึ้นมาบนจอให้สแกน QR code เลยนะฮะแต่ข้อสำคัญคือสแกนเข้าไปแล้วห้ามออกจาก QR code นี้นะครับเพราะถ้าเกิดออกไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาไม่ได้เราก็เล่นเกมไม่ได้เลยนะเข้าใจไหมนะฮะสแกน QR code แล้วอยู่ไว้เลย QR code นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดชื่ออาจจะซ้ำกันอาจจะใส่แบบว่ายังไงฉายาต่อท้ายก็ได้อย่างญี่ปุ่นเองครับอะไรอย่างนี้เราจะใส่ชื่ออะไรไปต่อท้ายจะได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับผมเพราะเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะมาเล่นเกมด้วยกันนะฮะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก่อนเราจะเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทดลองกันก่อนดีกว่าได้ครับให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะฮะจะเล่นแบบโปรโลนะฮะครับเดี๋ยวคําถามข้อแรกนะครับขึ้นมาเลยถามๆข้อแรกนะฮะ สถานการณ์ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างวันนี้จากที่มาซ้อมเตน้นด้วยลุคแบบเท่ๆพร้อมสวมเสื้อตัวเก่งที่เขียนว่าตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าเสื้อตัวเก่งใส่ทีไรก็เท่ก็มั่นใจนะครับเพราะเสื้อตัวนี้ถูกซักด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าไฟไลาย Happy Ness Pink c h ายที่ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลาย Happy Ness ว w ท e t i e Pink นะครับขณะที่กําลังซ้อมๆอยู่เนี่ยผีโพสุเปิดประตูเข้ามา เดินเข้ามานะครับแล้วพูดออกมาว่าเอวันนี้เสื้อผ้าคุณสะอาดหอมมากนี่ผมไม่ได้กลิน่นเหงื่อเลยนะฮะบี B. กลิ่นคุ้นๆใช้กลิ่นเดียวกับผมเลยนะฮะซี C. ไปกินหมาล่าก,กันเถอะเลอะแค่ไหนก็ไม่กลัวอ่าบาสคิดว่าบีอาจะเลือกคำตอบไหนเขียนลงไปลงไว้บอร์ดเลยอย่าเพิ่งโชว์นะฮะข้างล่าง เริ่มโหวตเลยครับผมตอนนี้นะฮะโหวตได้เลยมีเวลา15ว,วินาทีนะครับในการโหวตมีเวลา15ว,วินาทีนะฮะทุกคนโหวตได้เลยครับตอนนี้เร่มเริ่มโหวตได้เลยนะฮะนี่แล้วเขาได้อยู่แล้วโหวตให้เสร็จภายใน15วินาทีนะครับผม5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วหมดเวลานะฮะหมดเวลาไว เป็นยังไงบ้างสถานการณ์เมื่อกี้เนี่ยมันยากามากเลยครับพี่มันยากเหรอยากมากจริงที่ว่าจะถูกไหมข้อแรกที่เป็นข้อตัวอย่างผมว่าเราสนิทกับพอสมควรก็น่าจะถูกน่าจะเดาถูกน่าจะเดาถูกนะฝั่งนู้นนะฮครับฝั่งนู้นคิดว่ายังไงบ้างครับที <laughs> ่ว่าจะเดาใจพีอัสถูกไหมวันนี้ผมเดาใจถูกมาสวยพีอัสเอาอ่าพูดมาขนาดนี้พูดมาขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับเฉลยมาเลย และสถานก,การณ์ตัวอย่างที่คนโอ้อซ <Go! S 1> <Go! S 2> ต้องทำอะไรทีม A ตอบ C นะครับผมส่วนทีม B ตอบ C ถูกทั้งคู่เลยโอ้โหคุณแกเปล่าเฮ้ยครับแกที่นี่แม่น,นี่เรียกว่ารู้ใจกันของจริงด้วยปตนจริงกนพอสมควรครับเออน,นี่เขีนนยวเข้ม นี่นะฮะเรียกว่าสานิทกันพอสมควรเลยสำหรับบัสแล้วก็บีอัสนะครับเล่นเกมจะประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะซึ่งพี่บอกก่อนว่าเดี๋ยวทีมแพ้เราจะมีการเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับทีมแพ้เนี่ยมีบทลงโทษด้วยนะฮะเล่นให้แต่พี่ทำให้แต่พี่นะโอเคไหมโอเคบัสพร้อมไหมฮะพร้อมครับพร้อมบีอัสพร้อมไหมบีอัสเงียบๆพร้อมไหมเนี่ยบีอัสพร้อมไหมพร้อมอ่าพร้อมแล้วนะครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มเกมแรกนะครับสถานการณ์ที่1มาเลยครับผมไป <Bye. S 1> อลันและขุนพลนะครับกำลังจะซักเสื้อนิสิตโดยที่ตัวช่วยของทั้งสองคนคือผลิตภัณฑ์ซักผ้าปลาลาย happiness crystal bright คู่กับปรับผ้านุ่มไลายลาย happiness peach blossom ที่เหมาะกับผ้าสีขาวนะฮะช่วยลดความหมองปรับความขาวใส่เสื้อเหมือนใหม่ขณะที่กำลังแยกเสื้อขาวอย่างตั้งใจเลยเนี่ยประตูก็เปิดออกมานะครับ ไทยกับ AA เปิดประตูเข้ามาไทยและ AA เลือกที่จะทำอะไรเมื่อเห็นขุนพลกับอลันกำลังจะซักผ้าข้อ A นะครับไทยและ AA เข้าไปช่วยแยกเสื้อผ้าเพราะว่าประสบการณ์เยอะอะประสบการณ์เยอะนะข้อ B ข้อ B ไทยและ AA รีบปิดประตูแล้วหนีไปเลยวิ่งไปเลยหนีไปเลยนะครับข้อ C ข้อ C ี เอเอหันมองหน้าไทยแล้วก็ถามว่า <into> พ <adject ives> <gram> <Te> ี่ไทยอยากสักให้เอเอบ้างไหมไม่ในเรื่องที่คนชื่อไทยนี่เขาพิสิกเลือกเลยระครับอ่ะด้าเปิดบทแล้วเปิดบทแล้วนะครับเหมือนานบนเี็นคำตอบเลยอ่าเราให้เอเป็นคนเขียน ด้านบนเขียนคำตอบให้เรียบร้อยเลยครับด้านล่างเปิดบทเรียบร้อยนะฮะผมว่าข้อนี้ถูกชัวร์ถูกแห่ข้อนี้แน่นอนแน่นอนคนที่จะเฉลยว่าถูกหรือผิดถึงแล้วคือต้องไม่โง่ตัวเองไงไม่ได้คนนี้ไงต้องเป็นพี่อาร์เซ่ออ๋อหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาฝั่งนู้นเสร็จไปฮะทีมบีทีมบีตอบเสร็จเรียบร้อยไหมเสร็จแล้วเสร็จร้อยอ่านไหนขอดูคําตอบของทีมเอและทีมบีก่อนตอบว่าอะไรทีมเอตอบว่า C ทีม B ก็ C เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า B S เลือกข้อไหนนะครับขอดูโพนเลยมาข้อที่ดีด้วยโอยตรงใจแม่ใจตรงกันจัดเอ๊ะฮะไหนๆลองถามพี่ไทยหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้เหมือนกันพี่ไทยจะตอบว่าอะไรผมนู้นอยู่นู้นอยู่ทีมนี่ผมก็มองนานๆมาโทรไทยนี่ A A อยู่นี่โอเคโอเค ไหนลองถามพี่ไทยหน่อยว่าพี่ไทยครับสักผ้าให้เอเอหน่อยได้ไหมครับพี่ไทยครับสักผ้ให้หน่อยได้นะครับแม่เอพี่ส <az> ักให้น <az> ้องได้แล้วพี่ขออนุญาตใช้ผลิตภัณฑ์ไฟลน์ได้ไหมล่ะเออ งงกันหมดดิเพราว่าปกติอ่ะคุณคุณไม่ทำให้คนอื่นคุณจะใช <c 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 ้คนอื่นผมไม่ครับคือเป็นคนอื่นผมทำให้หมดจะเป็นคุณทะพัฟเฟอร์อ้าวเหรอได้ครับโอเคผมทุกเขาเป็นคนอย่างเี้ยครับทุกคนไม่ยไม่ต้องหยอกเลยนหยอกเลยมามีคอมเปอร์ทุกคนนะผมพูดเล่นนะครับทุกคนทุกคนเขามีการบกับมีการพบกลับเดี๋ยวเขาก็อัลเฟรนกูนหรอผมไม่ได้อัลเฟรนะฮะเฮ้ยทำไมไทยยิงไถ่ของ่ะไม่ผมรักหลอกจึงหยอกร้องเขาเล่นอ่าโอเคโอเคเอาไปว่า ได้คะแนนทั้งคู่เลยเย่ yeah! มามาดูสถานการณ์ที่2กันเลยดีกว่าสำหรับสถานการณ์ที่2นะครับมีอยู่ว่าฮาร์ดจินฮุกแล้วก็ภูทัตชัยนะครับกำลังทำเคสอยู่ทุกคนเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์มาร์คคิสที่วันนี้ไม่มาแต่ว่าดันโมเพราะว่ามาร์คคิสเนี่ยเจอเทียนที่มันตกอยู่หน้าห้องครัวนะครับมาร์คคิสก็เลยเปิดประตูเข้าไปในครัวแล้วพบว่าเอ ภูทัชชัยทำแป้งเลอะทั่วตัวเลยกำลังโพสรูปพร้อมกับแคปชั่นมีมาช่วยซักเสื้อหน่อยอหรือว่ามีฮาร์ดเนี่ยทุกแป้งพร้อมกับร้องเพลงเธอมากับฝนมาแบบพายอินนะฮะต้องงต่อไปสีน,นะฮะจินวุ้ครับนวลแมงที่หาทุกพร้อมเพลงเสียงไอ้ใหญ่ใหญ่เปิดบสิคร้าวิทาทีด้านล่างโบนเลย ด้านบนด้านบน,น,บนทีมเอทีบีฮะเลือกเลยเอาข้อไหนดีเหลืออีกสิบวินาทีนะครับอีกสิบวินาทีลแล้วแล้วแล้วอ,อ่าอ่านี่ทีมเเลือกเรียบร้อยทีมบีทีมบีมได้รับฮะหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลาสำหรับบีอาร์แล้วนะครับมาดเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทีมเอเลือกข้อไหนฮะนี่ครับ ข้อเอข้อเอเอนะครับเอเอข้เอเฮ้ยเธเือกเอเลือกข้อเอที่บอกว่าภูธชัยพูดว่าส่งแคปชั่นนะครับมีมาช่วยซักเสื้อหน่อยนะทีมบีเลือกข้อไหนฮะทีมบีเลือกเอเอเลือกเอเหมือนกันเอเหมือนกันตัวเฮ้ยตัวสอนเรื่องไม่เหมือนตัวักษรเอไปเรื่อยๆตอนนั้นเอมีความเท่มากเลยนะเอแบบเออ ทำไมใจตรงกันเลย2ทีม A กับ B เพราะเราไปมาองเดียวกันนะครับผมพี่ <c oughs> อยู่ก็ต้องมีคว<ด>ามสามัคคีกันเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลโพก,กันเลยดีกว <c oughs> ่านะครับไปผลโพกันเลยโพกถูกต้งองกระมอกโมผูยพวกเราสนิทกันมากเพราะเราใจตรงเกี่ยวเข้มนะโมเกี่ยวเข้มอมันแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเกมของเรามันจะง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยง่ายไปครับมันง่ายแน่นี่คือมันมีลังคา่านไป2สถานการณ์เนี่ยถายถูกทั้ง2ทีมเลย โอ้โหวันนี้ต้องได้ทีมที่แพ้นะเพราะมีบทลงโทษนะครับเดี๋ยวต้องมาดูก็คือต่อบก็เองนะครับภูชัยทำแป้งเลอะทั่วตัวกำลังโพสรูปพร้อมกับแคปชั่นมีมาช่วยซักเสื้อหน่อยแต่บางทีมันอาจจะแบบไม่เห็นภาพภูัชัยฮะลองลองพูดที้ฝังได้ไหมครับมีมาช่วยซักเสื้อหน่อยเออมีมาช่วยซักเสื้อหน่อยได้ไหมครับนี อ้อนมาขนาดนี้ม,มีมีฮะอย่าลืมไปช่วยหนุ่มภูรทัชัยสักเล็กกันด้วยนะฮะมามาถึงสถานการณ์ที่กานเลยดีกว่าสถานการณ์ที่3นะฮะใณ <Hey. S 1> นะห้องอัดเสียงขณะที่ Next และทีมวัสูรกำลังอัดเสียงอยู่เนี่ยคอเปอร์กับจังทีนะครับกำลังจะเดินตามเข้ามาอัดเสียงอยู่ๆขึ้นไปดับเฉยเลยห้องและทางเดินตรงนั้นมืดไปหมด จนมองไม่เห็นทางนะครับไฟฉายก็ไม่มีเลยมือถือก็ไม่ได้หยิบนะครับเราจะ copper กับจังทีตกใจและกลัวมากทัในใดนั้นพีมวัสดุก็พูดขึ้นมาครับว่าตามกลิ่นผมกับพี่เนฟมาอผมใช้ไฟไลน์ซักผ้า h a p p ี n e s s บลิงไพร์เลดกับปับพ้านุ่ม Happiness Dreaming Kiss กลิ่นหอมปป๊งแน่นอนไม่ถึงห้าวินาทีนะครับทั้ง copper และจังทีก็เดินตามมา ทีนี้ระหว่างที่ไฟดับนะฮะ Next และพีมเนี่ยทำอะไรเพื่อให้พอปเปอร์และจังที่ได้กลิ่นชัดๆครับผมข้อ A ข้อ A นะฮะยืนเต้นเพลงบีบีในห้องอาดเพื่อให้กลิ่นกระจายเพราะมีเฟรชแคปซูลอ่าข้อ B นะครับยืนเฉยๆเลยเพราะว่ากลิ่นของไฟไลายเนี่ยมันชัดอยู่แล้วนะฮะส่วนข้อ C ครับ Next และพีมมัสู่ เดินไปหาใกล้ๆแล้วให้ทั้งสองคนเดินตามมาอ่ะมีสามข้อสิบห้าวินาทีเริ่มเลยนะครับผมบวกกันได้เลยทีม A ม B เรื่องเลยนะว่าจะเอาข้อ A B หรือว่า C D สำหรับสถ,า,สถา,นานการณ์นี้และนี่เป็นสถาน,านการณ์สุดท้ายแล้วนะครับเป็นข้อที่สามข้อสุดท้ายแล้วนะข้อสุดท้ายแล้วหมดเวลาหมดเวลาเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทีบีก่อนดีกว่าทีบีเลือกอะไรครับทีบีเอพี่นิบอกว่ารู้อยู่ครับแต่ว่าเสร็จแล้วครับเลือกข้อ A อครับเฮ้ยเอาแล้วจะบอกว่าความจริงผมไม่ได้เลือกข้อนี้นะครับในที่ผมอยู่ในโจทย์แต่ว่าผมเอาตามเพื่อนๆครับผมเอออ่าจริงๆผมว่าเห็นเป็นเป็นบีไม่ก็สี่คุณงงผมก่อนแล้วคุณจะงงไหนฮะนี่ไงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรบี งงไันหมดอันนี้ปาแพ้แล้วอันนี้งงธรรมดาเลยพี่ไสับปะรดเงียบเลยพี่็คืเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือรายการดาวิี่โครได้บ่าอนนี้มันมีการป้อเกิดขึ้นตรงนี้นะครนับนคือหลังพึ่งเหรออันนี้พึ่งอันนี้พึ่งกินสับปะรดฮ่พึ่งกินสับปะรดด้วยไม่ไมพึ่งกินคิอันนี้ลังพึ่งรังพึ่งรับพึ่งเิ่มบิ๊กอ๋อนี่คือพึ่งแล้วก็รังพึ่งใช่ครับโอโห้ครูศิละ อ่ะแสดงว่าตอบข้อ b ใช่ไหมข้อ b นะข้อ b อย่ข้อ a นี่เลือกไม่เหมือนกันแล้วนะครับอย่างงั้นมาดูโพกันเลยและข้อที่ชนะได้แก่ข้อ a ครับขอกทีม b ชนะในข้อนี้โอ้โหี๋ยวผมว่าผมคุณไม่ได้เลือกข้อนี้ไ่ยเหรอผมเลือกข้อนี้หละเปลี่ยนใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันเอไงนั่นอะ อันนี้ก็เอก็ผมกเอศิลปะครับศิลปะหรือะไม่มีถูกอ่าเราก็เอนะอันนี้ก็เอเอนเราคือมันคือเอเว้ยเอเว้มันคือค้องิก่อนไหนมันคือเอังมันคือเอันคืนี่คงหมายถึงอย่างนี้เอสี่มถึว่ากระดาษมันจะเป็นอย่างไรไม่น่าเอนะน้องไม่ไม่ใช่เ้อแพ้เรามาสรุปแานแนดงกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมแรกจบลงไปแล้วนะฮทีมเได้ไป สิบคะแนนทีม B ีได้ไปสิบคะแนนครับผมว่ายาละใครบองแพ้เอาล่ะตอนนี้ทีมบีนำอยู่5คะแนนนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีอีก1เกมยังมีอีก1เกมให้ทุกคนได้เก็บคะแนนกันต่อนะฮะ เกมนี้บอกเลยว่าไม่ยากไม่ยากนะครับเกมอะไงบ้างผมใส่แล้วหรอเนี่ยะใส่เตียมเลยใส่เตียมเลยไม่รู้ว่าเกมอะไรนะใส่เตียมใส่เตียมไว้ก่อนเอ้ยเอ่อทีมเอครับทีมเอตอนนี้เนี่ยเราตามหลังอยู่5คะแนนนะครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างตอนแรกขิงเขาไว้ไม่ใช่หรอคือพี่ไทยไม่น่าพูดผมว่าผมว่าผมไม่กล้าพูดเลยะให้เอพูดบ้างเอว่าไงอ่ะมาเอว่าไงฮะผมคงผมว่าชิวๆครับ ชิวๆช่ตามได้ไม่เป็นไรอ่โอเคตามได้อยู่เดี๋ยวเราจะเล่นขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นม้าตีนลายใช่ครับม้ามืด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 ปิดไฟได้บ่ามั้ยเดี๋ยวปิดไฟก็มองไม่เห็นเลยโอเคเป็นทีมบีทีมบีทีมบีเป็นไงบ้างครับทีมบีตอนนี้พร้อมไหมครสำหรับเกมที่สองพร้อมเสมอครับถ้าเธอต้องการโอ้ยมาคงด้วยเอาล่ะเกมที่สองนะครับมีชื่อว่า ลูกจ๋าเอาผ้าใส่ตะกร้าให้มีหน่อยนี่ชื่อเกมน่ารักมา,มากๆเลยนะครับกติก,ก,กามีอยู่ว่าเราจะมีลูกโป่งนะครับลูกโป่งเนี่ยแทนผ้าที่ซักซึ่งแต่ละทีมนะครับต้องส่งตัวแทนออกมาครั้งละ1คนนะฮะจะเล่นพร้อมกันให้เอาลูกโป่งเนี้ยลงตะกร้าผ้าให้ได้เยอะที่สุดโดยการโยนนั่นเองนะฮะต้องโยนลงตะกร้าผ้าแบบนี้โยนไปข้างหลังนะครับให้ลงได้เยอะที่สุดนะครับผมจับเวลาเนี่ย 10วินาทีต่อ1คน1คนมีเวลา10วินาทีนะฮะพอหมด10วินาทีแล้วเราจะไปคนต่อไปเลยนะครับ <S <S ผมง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะโยนเข้าไปโยนผัดไหลไปอ่ะให้มันลงตะกร้า